สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่เมืองยมราชนะอันนี้ขัวน้ำยมที่มาจากเส้น พูดนะเหียนนะกระห้อง ทางขัวสะพานน้ำเทินนะครับมากับบ่าวตุ้ยคนเดิม เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับไป ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับหนาวหนาว เกี่ยวเข้าเลยเนาะทางนี้ เป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะครับที่ยังบ่เคยมานะพามาเบิ่ง โอ้หนาวเด้อครับเด้ออยู่ลาวช่วงนี้ ยมราชมหาไซขึ้นหน้าไก่ขึ้นหนาวคักนะ โอ้ มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นว้าว สบายดีโอ้ โอ้จังเทิงก็มีผู้ เล่นว้าวป่ะ เล่นให้เบิ่งแม่ โอ้ลมแห้งไปนี่ ครับ มาเบิ่งเล่นว้าวคือเล่นคนเดียวจ้ะ เล่นเบิ่งไหมคืออยู่กันหลายคนอยู่เล่นให้เบิ่งแน่เล่นแนวใดแน่ว้าว โอ้ นี่ว้าว
มือกันได้ไปมันขึ้นแล้ว
สามอัน เฮ็ดเอาบ่หรือซื้ออันนี้ เฮ็ดเอาโอ้ ไอ้ว้าวมันก็ต้องเฮ็ดเอาเล่นเอาอยู่แล้วเนาะ เอาคือบ่ขึ้นอันนี้ คือบ่ขึ้นเนี่ย
บ่ใส่
ดูนะเบิ่งตัวผู้ อยู่เทิงผู้ ว้าวใหญ่นะ โอ้ลมแห้งขนาดหนาวพร้อม
เอาเลย
นะ
อุ้ย
ค่อยๆขึ้นแล้วค่อยๆขึ้นแล้ว
เดียว
เอียงล่ะบัดนี้ คืองู หัวตักซ้ำ
เด้อหนึ่งสอง
โอ้ตัวใหญ่ เบิ่งเลื่อยขึ้นละหัวปักกระดิกลงตัวเนาะ ขึ้นอยู่วะ ตาย
ตักอาหาร
เด็กน้อยโอ้ครับ โอ้เบิ่งทุ่งนาทางนี้งามขนาดเลย มีหม่องเข้าเขียว เข้าสีส้มเข้าสีเหลืองนะ โอ้คักขนาดครับบรรยากาศ
แล้วป้ามึงหาลูก
หนึ่งสองสาม มันบ่เป็นเลยเว้ย
เอาได้พัด
เอา ตายงวดซัก
มือโมนีนาคิดดูน้ำขึ้นมาคักเม็ด จับมาคักคัก
เอาหลังจากเบิ่งวัยรุ่นซักว่าวแล้วเดี๋ยวเราสิเดินทางต่อเอาซักต่อไปเด้อ <laughs> จุดหมายพูดนะอีกไกลเลย ลมแห้งขนาดเลยครับ ได้ขี่รถสาๆเบิ่งต้นไม้นี่ ลมแห้งสุดยอดเลย เป็นป้ายเขียนว่ามีถ้ำนะครับแต่บ่รู้ว่าอยู่ไส แต่อาจสิบ่ได้เข้าดอกมื้อนี้เพราะมันมืดแล้วอยากค่ำแล้วนะครับ จากฮ้อนนะฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนกระดอกกระเดี่ยมามื้อนี้อากาศหนาวนะครับ แต่หนาวได้สองมื้อแหละมื้อนี้มื้อที่สองนะครับหนาวหนาวหนาวกับหนาวแห้ง ลมแห้งนะครับ หนาวกับบ่ถึงกับว่าหนาวแห้งดอกแบบพอดีสดชื่นจาก อากาศร้อนเปลี่ยนเป็นหนาวนะครับ เบิก เขางามขนาดเลยทางนี้ อีกบ่เท่า ไล่ ตอนงัวเมื่อ <laughs> โตเกี่ยวแล้วเนาะทางนี้เข้ากับเจ้าก็เหลืองขนาดเมื่อเบิ่งเหลืองขนาดเลย รวงเข้าสีทองนะ โอ้ จุดหมายปลายทางยังอีกไกล เอากะเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเห็นยัง เป็นตาจอดถ่ายกะที่จอดถ่ายให้เบิ่งนะครับอะไรสวยๆงามๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าถ้ำก็คือถึงไม่ได้เข้ามื้อนี้นะครับมันมืด มื้ออื่นถ้า มีเวลาก็อาจจะพามาทางนี้นะ ย้อนเข้าไปเบิ่งถ้ำ เหมือนว่าเป็นถ้ำแบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะเป็นป้ายติดอย่างดีเลย แล้วสีเข้าเฟืองเต็มทางเลย นี่ว่าทำเป็นลืบหินนะเนี่ย แต่ก็ผมมั่นใจนะครับ <laughs> เวียนทางเข้า โอ้ทางเข้าใกล้ๆนี่ เห็นลูกศรสีน่าจะอันนี้มั้งทางเข้าเนี่ย ถ้ำเอียงลมเอียงสักอย่างเนี่ยเป็นป้ายบอก หนาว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 สุดยอดเลย ข้างหน้ามีขัวสะพานนะครับขัว เป็นขัวไม้ ขัวไม้โครงสร้างด้วยเหล็กนะครับเดี๋ยว ท้องฟ้างามเนาะมื้อนี้ เมฆเป็นก้อนๆ หลายที่ก็เกี่ยวเข้ากันแล้วนะ บางหม่องก็ยังเขียวอยู่อย่างตัวนี้เนี่ยโอ้เข้ามีน้ำ เย็นเย็นเย็น มือแข็งแล้วนะตอนนี้ <laughs> เฮือนอยู่ตรงนาโอ้คักขนาด นี่เป็น ภูเขาหินน้อยๆนะครับตัวนี้ เป็นหน่อเป็นหน่อเลยข้างเทิงคือหน่อไม้เนี่ยแหละ ขับมาเรื่อยๆเจอขัวนะครับสะพาน อันนี้น่าจะสะพานน้ำยมหรือเปล่าน้ำยม บ่มั่นใจนะ <laughs> อาจจะแม้แหละนะครับอยู่ยมราชแต่จะเป็นสะพานน้ำยม โอ้ บ่าวตุ้ยตาดีแท้ เบิ่งเพิ่นมาแวะ
มาแวะ
มาแวะซื้ออันนี้
เออ
น้องหยังนะ น้องเจ๊ก อ๋อ อันนี้ผู้สาวยมราช ยมราชใต้บ่ครับ ยมราช ชื่อบ้านแม่นบ่ ยมราชใต้เนี่ย บ้านยมราชใต้นะ อายุจักปีแล้วล่ะ
อายุ 16 ปี
16 ปี ยังเฮียนอยู่เนาะ เฮียนอยู่ไสอันนี้ เฮียนอยู่ไส อยู่ที่บ่
โดย
อ๋อ
ม.5
ม.5 ม.5 แล้ว เดี๋ยวก็จบ โอ้ ยังอีก 2 ปีแล้วเนาะ ม.5 ม.6 ม.7
หมวกคือว่าตี้เรื่องหมวกข่อยนี่
เอา ไผอยากมาอุดหนุนน้องก็อยู่ยมราชใต้เด้อ อยู่ข้างทางเลยเนาะ อยู่ใกล้ๆ ขัวนะ ถ้ามาจากเส้นมหาไชกะอยู่ทางขวามือ ถ้ามาจากเส้น ลงมาจากนากายจะอยู่ทางซ้ายมือเนาะ ทางเดิน
น้องสาว น้องสาวเนี่ย